สวัสดีครับ มาร์ทดีทีคอมพิวเตอร์ วันก่อนผมโพสต์ใน Facebook ว่า โปรเจคเตอร์เดี๋ยวนี้ราคาแบบ ไม่แพง หมื่นกว่าบาทก็ได้โปรเจคเตอร์กลับไปดูหนังที่บ้านแล้วด้วยจอแบบใหญ่มาก อันนี้ผมก็เลย ลอง preview ให้ดูนะครับ นี่เป็นโปรเจคเตอร์ของ Acer นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,000 นะครับ ก็ เดี๋ยวมาบอกรุ่น แต่ว่า ผม test ให้ดูนี่เปิดจาก Apple TV นะครับ ต่อ HDMI เข้าตัวโปรเจคเตอร์ได้เลย แล้วก็นี่ลองเปิด Vimeo ดู ก็ preview ให้ดูสดๆเลย Loading ก็โหลดนิดนึงครับ ก็ stream ผ่านอินเทอร์เน็ต ใช้เวลานิดนึง มาแล้ว เนี่ยครับ สังเกตมิติของภาพ ผมก้มมาดูนิดนึงนะ นี้ ฉายที่ระยะ ประมาณ 3 เมตร นะครับ ก็ฉายบนกำแพงเลย ไม่ได้ใช้ฉากอะไรพิเศษเลย ฉายบนกำแพงบ้าน กำแพงบ้านสีเขียวด้วยครับ แต่ว่า ลองดู dynamic ของสีที่อัดมา ต้องบอกว่าเวลาอัดผมจัดจาก iPhone 4 นะครับ อาจจะมี drop บ้างนิดหน่อย แต่อยากให้ดู คุณภาพภาพ ว่า โปรเจคเตอร์หมื่นกว่าบาทเดี๋ยวนี้ก็ ทำอะไรได้เยอะครับ น่าสนใจมาก โอเค ขอบคุณมากครับ